หมาก-คิมเบอร์ลี่ปล่อยเซตภาพสวีทครบรอบความรัก 7 ปีหวานฉ่ำเป็นอีกคู่รักของวงการครับที่ความหวานนั้นจัดเต็มให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอย่างหมาก ปริญ สุภารัตน์และหวานใจอย่างนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริ ที่ตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็ได้จับมือใช้เวลาแห่งความสุขและฝ่าฟันอุปสรรคกันมานานถึง 7 ปีแล้ว และในโอกาสดีครับครบรอบ 7 ปีของทั้งคู่ทั้งหมากและคิมนั้นก็ปล่อยเซตภาพสวีทน่ารักลง IG ส่วนตัวโดยทางฝ่ายชายของหนุ่มหมากนะครับก็ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่า Happy Seven Anniversary My Little Daisy ในขณะเดียวกันเองครับทางด้านสาวคิมนั้นก็ได้โพสต์ภาพเซตเดียวกันพร้อมกับระบุข้อความครับว่า Seven Year in Lockdown with you เรียกว่าคบกันยาวนานและหวานกันขนาดนี้เมื่อไหร่นั้นจะมีข่าวดีให้แฟนคลับกันละจ้า ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ